เออเพราะว่าจรวดขั้นนั่นแหละน่ะขั้นจวดๆไว้
นั่นเด้พัดจวดจวดไว้หมดเลย
ยิงเขายังกระโดดแต่ปานก็ตายสามร้อยเนาะ
จักลูกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูก
หา
เจ็ดลูกกันแล้ว
นี่แหละจรวดตัวนี้แหละไปมาหันนี่แหละ
นั่น ฟ้าแสงไฟลุกบึ้มรถ เห็นว่าลูกพี่พุ่น
นั่นนั่น
โอ้โหเห็นเห็นโอ้ย
โอ้ไทย
ได้บ่นอกกล้องกูเนาะ
ฟ้าเป็นเหลือโดนเหรอวะ
เอ็น
ไปยิงเขาหาที่แตกยัง
มันเขาตอบตัวตอบมันท่านมีเขาไม่จรวดนี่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 เกียงบินมันนี่แหละเนี่ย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 
เออเนี่ยสองลำนี่แหละ
นี่ละ พูดอีกแล้ว
เออ
นี่เครื่องบินบักสองลำเนี่ยไปยิงเขาโอ้ยสามตัวลูกพี่
เออ
สามลำ
แม่นถล่มอยู่หมองจุดใหญ่เลย
พวกบ้าเอ้ยสู้นี่ซัวเนาะ วันให้แซวเมาตีวันนี้
เออ
ยังกันหลายว่าเขาว่าวดถล่มถล่มเลยว่าเขาถล่มเขายิ่งให้ให้มึงว่าบัน วดอีกแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยล่ะ
อยู่ได้หรอ
โอ้นั่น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 
โอ้นั่นเด้
ลูกไม้โอ้ไฟบึ้มเลย
มันอยู่ซ้อนกันมั้ย
ว่าล่ะโอ้ยถล่มคักแต่
ใส่มองเดียวกันมา
ว่าล่ะว่าล่ะไฟมามาเลยว่าล่ะ
อยู่มองเดียวกันมา
โอ้ย ว่าล่ะโอ้ยถล่มใส่หม่องเดียวเลยวะ
แล้วเห็นแล้ว
โอ้ยตาย
จรวด
พุ่น
มาไม่ไหวด้วยเนี่ย
หาหกลำเนาะ
ฟาดบ่ไงลูกพี่พุ่น
หาหกลำหมดเนาะเบิ่ม
ขีปนาวุธ
อ้วนแล้วมันดึกออกไปไม่จะแนวเดียวเลยนะเนี่ย
นี่แล้วว่าหน่อยล่ำเว้ย
หาหกลำเนาะ
เอ้ย
ยิงเขายังกระดอกกระเดือ
แต่เบิ่งไปยังมันนั่นบัดแต่เบิ่งไปยัง
เจิดมาอีกมั้งเจิดมาอีก
เปิดมันก็จะมาอีกอยู่เนี่ย
มากในพวกนี้บินวนอยู่นี่เห็นบ่นี่
แล้วมันบินว่อนแล้วแต่เบิ่งไปยังนี่มาอีกอยู่นี่
นั่นนั่นเห็นบ่หุ่นบักสองบักมันกันยิงเขาแล้วก็ออกมาเนี่ยน่ะ
เออสามสามลำหมด
เออสามลำยิงเขาแล้วก็ออกมา ตัวนะสูเห็นมันบินวนเข้าไปอีกแล้ว สาม สี่ห้าบาทแปดลำตัวนี้
บักหลายเนาะ
พุ่นน่ะมันทยอยออกพุ่น มันบินวนยิงเขาไปเลยนะ
เออ
เหลือตนวะ
ตายป่ะหน่อยนะ
คือบอมครับ